เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังคะ ศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ได้อ่านคำวินิจฉัยในคดีการชุมนุมปราศัยที่ธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมทั้งการออกแถลงการเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ สิบ ข้อด้วยนะคะโดยมีการชี้ออกมาว่าตัวของนายอานนท์นายไม้ภานุพงษ์จาดนอกแล้วก็รุ้งปนัสยาเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการใช้ข้อมูลนะคะอันเป็นเท็จแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยวุ่นวายกัดกร่อนบ่อนทำลายการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้มีคำสั่งให้กลุ่มเครือข่ายและรวมไปถึงนะคะแกนนำทั้งสามคนเนี่ย หยุดการกระทำที่ว่านี้ในอนาคตค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเนี่ยนะคะซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะเรื่องราวความเคลื่อนไหวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็คำวินิจฉัยที่มีออกมาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันกำลังกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่แล้วล่ะค่ะสำหรับการชุมนุมและการทำกิจกรรมทางด้านการเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีข้อกำหนดออกมาในการวินิจฉัยคดีคดีนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้ถ้าจะดูรายละเอียดเลยคุณผู้ฟังคะถ้าจะลงรายละเอียดนะคะของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเองได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยกรณีที่คุณณัฐพรโตประยูรค่ะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของกลุ่มแกนนำแนวร่วมม็อบราษฎรได้แก่นายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล กับกรณีที่มีการปราศัยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี หกสาม ในการชุมนุมเพื่อเสนอข้อเรียกร้องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ซึ่งก่อนอ่านคำวินิจฉัยนะคะคุณผู้ฟังศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ได้อ่านรายการพิจารณาคดีและก็พิจารณาคำร้องนะคะของผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามที่ขอให้แก้ไขคำสั่งที่ผิดพลาดแล้วก็มีคำสั่งให้ไต่สวนลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยศาลพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะศาลเองก็มีคำสั่งให้ยุติการไต่สวนเพราะว่าพยานหลักฐานเพียงพอพิจารณาวินิจฉัยได้ ซึ่งทางตัวของนายกฤษดางนุจจรัตน์ค่ะ ทนายความผู้รับมอบอำนาจนะคะจากนายอานนท์นำพาแล้วก็ทางด้านน่ะนะคะ นายนรเศรษฐ์นาหนองตูมด้วยทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายภานุพงษ์จัดนอกแล้วก็นางสาวปนัสยา ได้ขออนุญาตค่ะไม่ฟังการพิจารณาและขอออกจากห้องพิจารณาคดีโดยทั้งสามรายค่ะผู้ฟังก็มีการกล่าวกับศาลในทำนองเดียวกันนะคะว่าได้ยื่นคำร้องเนี่ยขอให้ศาลเปิดการไต่สวนแล้วก็ได้พาตัวพยานก็คือสศิวลักษณ์เนี่ยมาเพื่อการไต่สวนจึงได้รับคำขอนะคะจากตัวของนายอานนท์และก็นายภานุพงศ์ว่าขอไม่ฟังการพิจารณาคดีนี้ ซึ่งทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็พิจารณาแล้วก็ยืนยันตามมติเดิมนะคะก็คือยุติการไต่สวนเนื่องจากว่าพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอพิจารณาวินิจฉัยได้แล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็เป็นระบบไต่สวนทำถูกต้องนะคะตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องเนี่ยชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วและผู้ถูกร้องเองก็ได้ชี้แจงมาครบถ้วนแล้วและนอกจากนี้ก็ยังใช้เวลาพิจารณาประมาณปีเศษแล้วและทุกอย่างนั้นก็เป็นไปด้วยความรอบคอบด้วย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ได้อ่านคำวินิจฉัยนะคะเรื่องพิจารณาเนี่ยแหละค่ะโดยนะคะในรายละเอียดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่า ประวัติศาสตร์การปกครองของไทยเนี่ยอำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนับตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัยอยุธยาตลอดจนกรุงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์มีพระราชภารกิจสำคัญยิ่งเพื่อรักษาความอยู่รอดของบ้านเมืองและประชาชนโดยดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยนำกองทัพต่อสู้ปกป้องและขยายราชอาณาจักรตลอดเวลาจึงเป็นที่เคารพศรัทธาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดหลายร้อยปี แม้เปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรผู้ก่อการและประชาชนชาวไทยเองก็ยังเห็นพ้องต้องกันในการอัญเชิญพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักคงอยู่กับระบอบประชาธิปไตยโดยเรียกว่าระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและราชอาณาจักรก็คงไว้ซึ่งระบอบนี้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องให้มีการยกเลิกการรับรองพระราชฐานะของพระมหากษัตริย์ประมุขของรัฐผู้ใดจะกล่าวหาละเมิดไม่ได้จึงเป็นการกระทำและก็เจตนาที่จะทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยชัดแจ้ง การกระทำของผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามเนี่ยเซาะกล่อน บ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยเรียกร้องโจมตีในที่สาธารณะอ้างเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอย่างไม่ถูกต้องมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายละเมิดสิทธิและเสรีภาพประชาชนอื่นได้ด้วยเป็นกรณีตัวอย่างให้คนอื่นทำตาม มีการดำเนินงานอย่างเป็นขบวนการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายมีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรเครือข่ายใช้ความรุนแรงต่อเนื่องมีส่วนในการจุดประกายการอภิปรายปลุกเร้าให้เกิดความรุนแรงในบ้านเมืองทำให้เกิดความแตกแยกของคนในชาติและก็นำไปสู่การล้มล้างระบอบประชาธิปไตยในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญนะคะยังได้อ่านคำวินิจฉัยต่อไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ฟังว่าแม้การปราศัยนะคะเมื่อวันที่สิบสิงหาคมปีหกสามเนี่ยจะผ่านไปแล้วก็ตามแต่ปรากฏว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามเนี่ยยังคงร่วมชุมนุมกับบุคคลกลุ่มต่างๆใช้ยุทธวิธีเปลี่ยนแปลงการชุมนุมแล้วก็เปลี่ยนตัวบุคคลในการปราศัยและใช้กลยุทธ์ไม่มีแกนนำแต่มีรูปแบบการกระทำซึ่งกลุ่มคนที่มีแนวคิดเดียวกันแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีลักษณะขบวนการเดียวกันมีเจตนาเดียวกันในการกระทำซ้ำและกระทำต่อไปอย่างต่อเนื่องมีการกระทำเป็นขบวนการปลุกระดมใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จที่ก่อให้เกิดความรุนแรงและความวุ่นวายในสังคม ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นเป็นเสาหลักสำคัญที่จะขาดเสียไม่ได้ในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆก็ตามที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือว่าทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นต้องสิ้นสลายไปไม่ว่าการพูดเขียนหรือว่าการกระทำต่างๆเพื่อให้เกิดผลเป็นการบ่อนทำลายด้อยคุณค่าหรือว่าอ่อนแอลงย่อมมีเจตนาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งพฤติการในการปราศัยของผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามนะคะในวันที่สิบสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยและก็พฤติการต่อเนื่องหลังจากนั้นเป็นต้นมาแสดงให้เห็นมูลเหตุจูงใจของผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามว่าการใช้สิทธิหรือว่าเสรีภาพโดยมีเจตนาซ่อนเร้นในการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่เป็นการปฏิรูปเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่สุจริตมีการละเมิดกฎหมายและก็มีมูลเหตุจูงใจล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะจึงมีมติเสียงข้างมากก็คือ แปดต่อหนึ่ง เห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามเนี่ยเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งและก็มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งถึงผู้ถูกร้องที่สามรวมไปถึงกลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกกระทำการที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง